สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ Srrha มาเล่านำเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของโรคซึมเศร้า ตั้งแต่ตื่นนอนเช้าจนถึงเข้านอนตอนค่ำ ชีวิตเราเต็มไปด้วยเรื่องที่ต้องคิดต้องทำอยู่ตลอดเวลา คำกล่าวที่ว่าชีวิตคือการเดินทางน่าจะจริง ร่างกายต้องขยับ สมองต้องคิด ต้องวางแผนในแต่ละวันผ่านไปให้ได้ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ความวุ่นวายจากการแข่งแย่งแข่งขันกัน เพื่อการดำรงชีพ ความกดดันจากที่ทำงาน จากครอบครัว จากสังคมแวดล้อม ความเครียดเกิดขึ้นทุกวัน สะสมมาเรื่อยๆ ปวดหัวเหลือเกิน บั่นทอนจิตใจ ไม่อยากคุยกับใครแล้ว อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ คุณผู้ฟังเคยผ่านความรู้สึกแบบนี้กันมาบ้างไหมคะ ชีวิตคงต้องเดินหน้าต่อไป อาการเหล่านั้นมาเป็นช่วงๆ บางเวลา แล้วก็หายไป แต่มีไหมที่ใครมีอาการเหล่านี้ แล้วมันวนเวียนอยู่กับเราค่อนข้างตลอดเวลา รู้สึกหดหู่ เศร้า สิ้นหวัง ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไร ในสมองวนเวียนคิดแต่สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองช่างไร้ค่า โดดเดี่ยว รู้สึกผิด ไม่มีสมาธิที่จะจดจ่ออยู่กับอะไรเลย กระสับกระส่าย หงุดหงิด ฉุนเฉียวง่าย บางครั้งมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย หรืออยากทำร้ายตัวเอง เวลาจะทำอะไรมันช่างเชื่องช้ากว่าเดิม แม้แต่การพูด รู้สึกอ่อนล้า เอื่อยเฉื่อย เหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากกินอะไร หลับก็ยาก รู้สึกปวดตามเนื้อตามตัว ไม่รู้สาเหตุ ผู้หญิงประจำเดือนมามั่งไม่มาบ้าง จากที่เคยมาตรงเวลาทุกเดือน ความต้องการทางเพศลดลง ชอบแยกตัว ไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่ม มีความสุขกับการกินเหล้า แอลกอฮอล์ เพื่อให้จิตใจและสมองหยุดพักเรื่องนั้นๆไปชั่วคราว หากคุณผู้ฟังมีอาการเหล่านี้ คุณผู้ฟังเข้าข่ายของอาการซึมเศร้าแล้วนะคะ แนวโน้มของโรคซึมเศร้าสูงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน โรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้กับคนไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย แต่ส่วนใหญ่มักเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไป โรคนี้มาจากหลายสาเหตุด้วยกัน ส่วนหนึ่งมาจากการทำงานของสมองที่ผิดปกติ เนื่องจากสารสื่อประสาทในสมองที่ทำงานไม่สมดุลกัน จากพันธุกรรม พันธุกรรมทำหน้าที่คอยควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายและสมอง ซึ่งอาจถ่ายทอดภาวะซึมเศร้าจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ได้ แต่ใช่ว่าการที่มีบรรพบุรุษเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว รุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานจะเป็นโรคซึมเศร้าไปด้วยเสมอ อีกส่วนที่มีผลมากก็คือ บุคลิกภาพและลักษณะนิสัย ลักษณะนิสัยเฉพาะตัวของคนเป็นโรคซึมเศร้า ส่วนใหญ่จะมีความมั่นใจในตัวเองต่ำ วิตกกังวลง่าย ชื่นชอบความสมบูรณ์แบบ อ่อนไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น และชอบตำหนิตัวเอง เหตุการณ์ตึงเครียดในชีวิตก็เป็นเหตุหนึ่งของการนำมาซึ่งโรคซึมเศร้า เนื่องจากความสามารถในการรับมือกับปัญหาและความสูญเสียของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน บางคนเกิดการสูญเสียสิ่งที่รักยังทำใจรับได้ แต่บางคนทนไม่ไหว ยิ่งมีองค์ประกอบทางกรรมพันธุ์หรือบุคลิกภาพเสริมเข้าด้วยแล้ว ยิ่งง่ายที่จะเข้าสู่โรคนี้ คนที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่รุนแรงเรื้อเรื้อรังมักจะตามมาด้วยอาการซึมเศร้าด้วยเสมอ แต่ที่มีผลโดยตรง คือภาวะซึมเศร้าจากการขาดฮอร์โมนไทรอยด์ คนที่มีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำเกินไปจะรู้สึกเหนื่อยล้าง่าย เข้าสู่ภาวะซึมเศร้าได้ง่าย สุดท้ายคือยารักษาโรคบางชนิด โดยที่ผลข้างเคียงของยาอาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ เช่นยาจำพวกสเตียรอยด์ ยาระงับปวดจำพวกมอร์ฟีน ยาต้านไวรัสบางชนิด เป็นต้น คุณผู้ฟังเข้าข่ายเหล่านี้บ้างไหมคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าทุกคนคงเคยมีอาการคล้ายๆซึมเศร้ากันมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรอกนะคะ เพราะอาการที่เราเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น ซึ่งผิดกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า จะมีอาการเหล่านี้รุนแรงกว่า และเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานกว่า กระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ใครที่สงสัยว่าตัวเองหรือคนรอบข้างเข้าข่ายโรคซึมเศร้า ก็อย่าวิตกกังวลจนเกินเหตุ คนใกล้ชิดมีความสำคัญอย่างมาก มีผลอย่างมากจริงๆค่ะ กับช่วงเวลาที่อีกคนเคว้งคว้าง หากคุณผู้ฟังมีอาการที่กล่าวมา ต่อเนื่องกันเกินกว่าสองสัปดาห์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น แนะนำให้ไปพบแพทย์ การพบแพทย์หรือจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าละอาย แพทย์จะตรวจปัสสาวะตรวจเลือด แล้วก็สามารถแยกแยะให้เราได้ว่า ภาวะที่เราเป็นอยู่ไม่ได้เกิดจากภาวะจิตใจ แต่เป็นจากผลข้างเคียงของยาหรือโรคที่เราเป็นอยู่ เราก็จะรับการแก้ไข ที่แทบจะไม่ต้องรักษาอาการซึมเศร้าเลย หรือหากเกิดจากภาวะจิตใจของเราเอง แพทย์ก็จะมีการทดสอบเป็นขั้นเป็นตอน และมีวิธีการรักษาตลอดจนจ่ายยาต้านเศร้าให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ข้อสำคัญคุณผู้ฟังอย่าหลอกตัวเอง หมั่นสังเกตอาการผิดปกติของตัวเอง เป็นหมอคนแรกของตัวเองให้ได้นะคะ อีกอย่างที่ Srrha อยากขยายความเพิ่มเติมให้คุณผู้ฟังได้รู้ก็คือ โรคซึมเศร้าเป็นเพียงอาการทางจิตที่ผิดปกติไปจากเดิม แต่ใช่ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะเป็นโรคจิตหรอกนะคะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีอาการคล้ายๆกับโรคจิตมากก็จริง แต่อาการของคนเป็นโรคจิตจะรุนแรงกว่านี้มาก เพียงแต่คนที่เป็นโรคซึมเศร้ารุนแรง มีโอ- มีโอกาสที่จะเป็นโรคจิตได้ด้วย แต่ก็ต้องมีอาการเหล่านี้แสดงให้เห็น เช่น หูแว่ว เห็นภาพหลอน หลงผิดคิดว่าจะมีคนมาทำร้าย การสื่อสารกับคนอื่นเปลี่ยนไป ตื่นตระหนกง่าย กลัวโดยไม่มีเหตุผล รู้อย่างนี้แล้วคนที่มาการ คนที่มีอาการโรคซึมเศร้าคงสบายใจขึ้นนะคะ ในภาวะสภาพสังคมปัจจุบัน โรคซึมเศร้าไม่ใช่โรคที่เร้นลับอีกต่อไปแล้ว สภาพจิตใจที่เข้มแข็ง การดูแลสุขภาพของตัวเอง ทั้งการกิน การนอน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างมีวินัยจนเป็นนิสัย คุณผู้ฟังจะห่างไกลจากโรคที่ไม่พึงปรารถนาได้อย่างแน่นอน อยากให้ Srrha นำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาบอกเล่ากัน แนะนำเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน อยากฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆที่ช่อง Srrha มาเล่า ตั้งใจหามาให้ทุกคนได้รับฟังกัน ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ